ทำอะไรคะผม น้องทำอะไรคะ
แซนวิชครับ
ทำแซนด์วิช ทำสิ วางเลยค่ะชีสวาง ทำไมไม่เอาไอ้นั่นแฮมวางก่อนลูกเอาชีสข้างบนลูก ชีสก่อนเลยคะ โอเค ทำกินเองน้องเนเกฟทำแซนด์วิชกินเอง ตื่นแต่เช้ามาทำแซนด์วิช ปิด ขนมปังปิด นั่นแหละถูกแล้ว โอเค กดเข้าล็อกให้ได้ลูก เข้ายัง เข้าไหมคะ